มาดูกฎหมายว่าด้วยการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะเดิม เรื่องการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เรายังไม่มีพรบระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นของเราเป็นการเฉพาะ แต่เรามีกฎหมายจัดตั้งท้องถิ่น ในกฎหมายจัดตั้งท้องถิ่นเนี่ยจะพูดถึงนะบทบาทอำนาจหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดทำบริการสาธารณะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจหน้าที่ใดมาดูกฎหมายจัดตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดมีอำนาจหน้าที่ใดมาดูพรบองค์การบริหารส่วนจังหวัดปี 2540 แก้ไขเพิ่มเติม นะทีนี้ แต่ มีบทบัญญัติเขาพูดถึงเรื่องการบริหารงานบุคคลไว้ในกฎหมายจัดตั้ง เนี่ยบทบัญญัตินี้ก็จะเป็นการแบ่งแยกอำนาจของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้อย่างชัดเจน ถ้าเป็นเรื่องการจัดทำบริการสาธารณะดูกฎหมายจัดตั้งนะ ถ้าเป็นเรื่องการบริหารงานบุคคล นะในกฎหมายจัดตั้งบอกว่าการบริหารงานบุคคลของข้าราชการท้องถิ่นให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น นะการนั้นคือการไหนเกิด question mark ตัวใหญ่ๆนะพอมันเกิด question mark เสร็จปุ๊บก็เลยมีการ เอาจากกฎหมายจัดตั้งท้องถิ่นนี่แหละเป็นฐานอำนาจ ไปออกกฎหมายลูกครับในระดับศักดิ์พระราชกฤษฎีกา นะกฎหมายลูกฉบับแรกก็คือพระราชกฤษฎีการะเบียบพนักงานเทศบาล ไปยืมกฎหมายของข้าราชการพลเรือนปี 2518 บ้าง 35 บ้างมาใช้บังคับโดยอนุโลมกับเรื่องการบริหารงานบุคคล แต่เป็นผลสืบเนื่องจากรัฐธรรมนูญปี 40 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องมีความเป็นอิสระในการบริหารงานบุคคลนะ ตอบตรงกันความเป็นอิสระคืออะไรคือหนึ่งจะต้องมีกฎหมายของตนเองเป็นการเฉพาะ นะก็เลยให้เวลารัฐไทย2 ปี จะต้องมีกฎหมายว่าด้วยการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่นเป็นการเฉพาะ นะ2 ปีก็ทันการทันเวลาครับ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนปี 2542 ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 29 พฤศจิกายน 2542 แล้วก็มีผลใช้บังคับวันที่ 30 นี่คือเรามีกฎหมายของเราว่าด้วยการบริหารงานบุคคลเป็นการเฉพาะแล้ว เปรียบอะไรครับเปรียบเสมือนอะไรครับพรบฉบับนี้เปรียบเสมือนอะไรครับเปรียบเสมือนกับพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน นะถ้าเป็นของครูล่ะเปรียบเสมือนกับพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะหลักการก็คล้ายคลึงกัน นะลืมพูดประวัติศาสตร์เมื่อกี้ไม่ได้เขียนในประวัตินะผมเองก็นะบรรจุที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็ได้มีโอกาสโอนไปอยู่ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นตอนปี 50 พอไปเรียนรู้เรื่องการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งแต่ปี 50 จนถึงปี 54 ก็เลยขออนุญาตผู้บังคับบัญชา ขออนุญาตไปรับวิชาไปเรียนรู้ด้านการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอยู่กระทรวงใกล้ๆหน่อยข้ามไป2แยก ตรงข้ามวังแดง ก็ไปทำหน้าที่ในเรื่องการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นะอยู่2ปี ปี 4 ปี 54 ปี 55 ไปเรียนรู้การบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูแล้วก็ปี 56 ก็กลับมาสารงานต่อก่องานใหม่เรื่องการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่นก็เหลืออย่างเดียวคือยังไม่ได้ไปเรียนรู้เรื่องการบริหารงานบุคคลของนะบุคลากรทางการแพทย์ แต่สุดท้าย นะเมื่อบุคลากรทางด้านการสาธารณสุขหรือทางการแพทย์เนี่ยก็ยังอยู่ภายใต้พรบระเบียบข้าราชการพลเรือน อยู่ดี ตอนนี้ผมก็ได้มาเรียนรู้เรื่องการบริหารงานบุคคลของข้าราชการพลเรือนแบบเต็มตัวเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วหลักการเดียวกันนะหลักการไม่ต่างกันเลย ทีนี้เรามาดูพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนเขามีอะไรบ้างทุกทีครับพรบระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นเขามีหลักการอะไร ท่านเตรียมหยิบปากกามานะ40 กว่ามาตราผมจะไม่ได้พูดทั้งหมดผมจะเจาะไปที่ไข่แดงให้ท่าน นะเจาะไปที่ไข่แดงเลยเอาบทสรุปเลย ในพรบระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นปี 42 เขาจะมีหัวใจสำคัญอยู่ที่มาตรา 15 ทุกท่านจดนะมาตรา 15 สำคัญมาก นะนับตั้งแต่วันที่พรบระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นปี 42 ใช้บังคับตู้มตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายน มาตรา 15 บอกว่าผู้ที่มีอำนาจในการออกคำสั่งเรื่องการบริหารงานบุคคล เรื่องการเลื่อนขั้นเงินเดือนเรื่องวินัยเรื่องให้ออกและหรือการอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคลเป็นอำนาจของนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่เพียงผู้เดียว นะ อำนาจนะบรรจุแต่งตั้งของข้าราชการพลเรือนตามมาตรา 57 ที่มีทั้งหมด 11 วงเล็บนะ ตั้งแต่ปลัดกระทรวงจนมาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดมาอยู่ที่นายกหมดเลยครับเมื่อท่านโอนมาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะมาตราเนี่ยนะครับคือหัวใจสำคัญ ไม่มีใครที่จะมาออกคำสั่งเรื่องการบริหารงานบุคคลได้นอกจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แต่จะมีอยู่2ประการ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดออกเองไม่ได้คือ1การบรรจุแต่งตั้งออกเองไม่ได้2การสั่งพ้นออกเองไม่ได้ การบรรจุแต่งตั้งการสั่งพ้นนายกจะออกคำสั่งได้ก็ต่อเมื่ออะไรครับ ต้องได้รับความเห็นชอบจาก นะกจจ.คณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้องมีการตรวจสอบก่อน นะเพราะการแต่งตั้งมันเป็นการนะครับสถาปนาศักดิ์สถาปนาสิทธิ์ให้สามัญชนคนทั่วไปมีสภาพการเป็นข้าราชการ การสั่งให้พ้นจากตำแหน่งก็คือให้ข้าราชการกลับไปเป็นสามัญชนสั่งเองไม่ได้ต้องมีการกระบวนการตรวจสอบ นี่ครับ หลังจากที่เขาเขียนมาตรา 15 ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญแล้วเขาจะมีคณะกรรมการอยู่3ระดับ มีกจังหวัด มีกกลาง มีกท มีคณะกรรมการ3ระดับ นะของพลเรือนก็เหมือนกัน ก็มีกพ ก็มีอกพวิสามัญต่างๆประจำกระทรวงทบวงกรมเหมือนกัน นะแล้ว3คณะกรรมการ3ระดับในพรบระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นปี 42 คณะกรรมการชุดไหนมีฐานะเทียบเท่ากพล่ะ คำตอบคือคณะกรรมการที่มีอำนาจเทียบเท่ากพก็คือกจังหวัดข้างบน นะก็คือคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดคณะกรรมการพนักงานเทศบาลประจำจังหวัดคณะกรรมการพนักงานส่วนตำบลประจำจังหวัด เนี่ยเขาจะมีอำนาจเทียบเท่ากพ ส่วนข้างล่างนี่คือกฎหมายลูกที่ออกตามพรบระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่น นะอันนี้ก็จะเป็นการแบ่งแยกอำนาจของท่านนายกโดยนัยยะหนึ่งเหมือนกัน สังเกตนะครับกฎหมายลูกที่ออกตามพรบระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นเขาจะขึ้นต้นด้วยคำว่าประกาศกท ประกาศกทนี่แหละครับสำคัญ เมื่อท่านตัดโอนมาอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องขอบคุณประกาศกท เพราะประกาศกทนี่เป็นกฎหมายลูกที่เป็นแม่บท ที่บอกว่าข้าราชการท้องถิ่น นะ ในเรื่องการบริหารงานบุคคลต้องมีมาตรฐานไม่ต่ำกว่าข้าราชการพลเรือน พลเรือนได้อะไรข้าราชการท้องถิ่นต้องได้อันนั้นและที่สำคัญต้องได้เยอะกว่าด้วย ต้องได้เยอะกว่าด้วยเยอะกว่ายังไงสรพงษ์โม้หรือเปล่าไม่ได้โม้ ผมเคยเป็นทั้งพนักงานส่วนท้องถิ่นเป็นทั้งข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาเป็นทั้งข้าราชการพลเรือนนะเห็นชัดเจนเลย ตอนที่เราเป็นข้าราชการพลเรือนตอนที่เราเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนแบบขั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดปีหนึ่ง นะก็คือ 1.5 ขั้นใช่ไหม แต่พอมันเป็นร้อยละเท่าไหร่ครับโอ้ยกฎหมายเขียนไว้สวยหรูมาก เลื่อนครั้งหนึ่งได้ไม่เกินร้อยละ6แต่ถามว่าท่านเคยถึงไหม ท่านเคยถึงไหม ไม่เคยถึงเลยเต็มที่มันถูกล็อกด้วยเม็ดเงินและประกาศของกรมในการจัดสรรเม็ดเงินการเลื่อนขั้นเงินเดือนเต็มที่ดีเด่นได้เท่าไหร่ครับ 2.98 2.99 ท่านครับมันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของร้อยละ6เลยท่าน นะท่านได้ร้อยละ98นี่คือดีเด่นนะท่าน คือดีเด่นนะถ้ามาอยู่ท้องถิ่นดีเด่นเท่าไหร่ครับมีสิทธิ์1ขั้นนะครับ1ขั้นคือเทียบเท่าร้อยละ6นะครับ แต่ของเราจริงๆดีเด่นเราได้เฮ้ยไม่ถึงร้อยละ3เลย นะ นี่คือสิ่งที่ประสบพบเจอเองสิ่งที่เจอเองของท้องถิ่นเราเลื่อนขั้น เราเลื่อนเงินเดือนแบบเป็นขั้นครับเห็นไหม อันไหนดีเราเอามาอันไหนไม่ดีเฮ้ยเราไม่เอามานี่การเลื่อนขั้นเงินเดือนนี่เม็ดเงินมันจะสูงกว่า ตอนเข้าข้าราชการท้องถิ่นก็ได้สิทธิประโยชน์ดีกว่าสืบเนื่องจากประกาศพทนี่แหละ นะ พูดให้เพื่อนฟังนะครับใครยังตัดสินใจอยู่พูดให้เพื่อนฟังเลยนะมาอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจบปริญญาตรีมา อยากรับราชการ แต่เผอิญว่ายังไม่มีใบ ผ่านกพของภาคกของกพใช่ไหม คนหนึ่งยังไม่มีใบ ผ่านภาคกของกพก็เลยมาบรรจุแต่งตั้งเป็น ข้าราชการท้องถิ่นเพื่อนอีกคนหนึ่งผ่านกพแล้วเอ้ยก็ไปบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการพลเรือนท่านครับสองคนบรรจุพร้อมกันวันเดียวกัน คนหนึ่งเป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ อีกคนหนึ่งเป็นข้าราชการท้องถิ่น ปฏิบัติการเหมือนกันนะครับ ท่านคิดว่านะใครได้เงินเดือนสูงกว่าครับ บรรจุวันเดียวกัน เพื่อนกันนะเนี่ย จบสถาบันเดียวกันจบคณะนิติศาสตร์เหมือนกันคนหนึ่งไปเป็นนิติกรที่เป็นข้าราชการพลเรือนอีกคนหนึ่งมาเป็นนิติกรปฏิบัติการ สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสองคนใครได้เงินเดือนสูงกว่า กพได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับปริญญาตรี 15,000 บาทถ้วน แต่ของท้องถิ่น 15,060 บาท สูงกว่าไหมสูงกว่า60 บาทท่านครับขอโทษที60 บาทมันติดตัวท่านตลอดนะท่าน มันติดตัวท่านตลอดถามว่าในวันราชพิธีสองคนเป็นเพื่อนกันสวมเครื่องแบบนะ ถ้าสมมุติว่าชุดใหญ่ล่ะไปงานราชพิธีคนไหนนั่งหน้า คนไหนนั่งหน้าสองคนเนี่ย ใครอาวุโสใครคนนั้นนั่งหน้า บรรจุวันเดียวกันดูอะไรอีกดูอะไรดูเงินเดือนใครเงินเดือนสูงกว่าคนนั้นอาวุโสกว่าทั้งที่บรรจุวันเดียวกันเฮ้ยท้องถิ่นนั่งหน้าเว้ยเงินเดือนสูงกว่า60 บาทพลเรือนนั่งหลังนี่ตอนเข้าสิทธิประโยชน์ก็สูงกว่า ตอนออกบัญชีเงินเดือนก็สูงกว่าข้าราชการพลเรือนสามัญท่าน ดูบัญชีเงินเดือนนะครับสูงกว่าอีกนะฮะ อันไหนดี เราเอามาอันไหนไม่ดีของท้องถิ่นดีกว่าเราคงไว้เช่นการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะแต่ประกาศกท.ยังไม่มีผลใช้บังคับกับท่านโดยตรงนะ ประกาศกท.เป็นหลักการใหญ่ๆกกลางจะนำหลักการในประกาศกท.มากำหนดรายละเอียดมากำหนดดีเทลนำไปสู่การปฏิบัติ แต่จะปฏิบัติได้จริงๆก็คือกจังหวัดนี่แหละครับจะต้องเอาหลักการในประกาศกท.รายละเอียดในมาตรฐานทั่วไป มากำหนดเป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไข ว่าด้วยการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่น เวลานะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ โทษทีครับผู้อำนวยการรพสตสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้อำนวยการสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเวลาท่านจะทำหนังสือราชการ ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคล ฝากไว้นิดนึงครับ ท่านจะต้องอ้างพรบระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นปี 42 และท่านต้องอ้างประกาศหลักเกณฑ์ของกจจ.นครราชสีมา ท่านไม่ต้องไปอ้างประกาศกท ท่านไม่ต้องไปอ้างประกาศของกกลาง และที่สำคัญท่านไม่ต้องไปอ้างพรบระเบียบข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา47ท่านไม่ต้องไปอ้างพรบระเบียบข้าราชการพลเรือนปี51อีกต่อไปแล้ว เพราะการบริหารงานบุคคลของท่านตกอยู่ภายใต้ระบบกฎหมายตามพอยต์นี้ นะนี่คือระบบกฎหมาย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ผู้บริหารท้องถิ่นผู้บังคับบัญชาใช้อำนาจตามประกาศกทประกาศกกลางโดยเฉพาะประกาศกจังหวัด ไปกระทบสิทธิ์อันนี้เป็นเรื่องการบริหารงานบุคคลแล้ว เป็นเรื่องการบริหารงานบุคคลแล้ว เวลาท่านบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ท่านยังไม่ต้องไปฟ้องศาลท่านยังไม่ต้องไปร้องเรียนปปช. เพราะมันมีองค์กรตรวจสอบภายในคือท่านสามารถที่จะขอร้องทุกข์ไปยังกจังหวัดได้ นะกฎหมายกำหนดว่าจะต้องร้องทุกข์ไปยังกจังหวัดถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องการบริหารงานบุคคล หรือถ้าท่านถูกลงโทษทางวินัยท่านก็ต้องยื่นอุทธรณ์ต่อกจังหวัดนี่คือกระบวนการตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารงานบุคคล